สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดตั๋วกาชากันรัวๆเจ็ด ไอ ดี อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าวันนี้นะครับตัวเกมเปิดเซิร์ฟมาก็แจกตั๋วกาชาห้าใบนะครับแล้วก็ในระบบพาสครับก็ได้ตั๋วกาชาอีกห้าใบนะแล้วเห็นหลายคนเปิดนะครับคือบางคนเปิดแค่ห้าใบนะครับปรากฏว่าได้ดูเดียสกันเพียบเลยครับอ่าผมก็เลยรีบมาเปิดนะ เพื่อจะได้ลุ้นกับเขาบ้างนะครับเออไม่รู้ว่าตลาดวายหรือยังนะครับเอาวันนี้ยังมีการเพิ่มโอกาสนะครับตัวรูเดียสครับกับตัวของลุยเจิดอ่าถึงวันพรุ่งนี้นะครับอ่ะผมรีบมาเปิดกันนิดนึงนะอ่าตัวเกมมีการอัปเดต patch ย่อยๆนะครับ เจ็ดจุดสี่จุดสาม ซึ่งมีหลายคนคอมเมนต์ถามเข้ามานะครับว่าทำไมถึงอัปเดตไม่ได้นะครับอ่าบางคนอาจจะแบบว่าเข้าไปที่ Play Store นะครับรอแป๊บหนึ่งเนี่ยแล้วมันจะกดขึ้นคำว่าอัปเดตหรือว่าอย่าไปเข้าผ่านตัวเกมอ่าให้ออกมาข้างนอกนะครับแล้วก็เข้า Play Store โดยตรงครับถ้ามันไม่ขึ้นให้อัปเดตจริงๆเนี่ยก็ลบลงใหม่อ่าแต่ว่าก่อนจะลบเนี่ยอ่าข้อมูล ไลน์ของเราเนี่ยต้องผูกนะครับอีเมลก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวหายนะครับลบเกมลงใหม่แล้วก็มันก็จะอัปเดตไปในตัวนะครับโอเคผมมีตั๋วกาชา กี่ใบเนี่ยไอดีหลักก็เปิดครับแต่คงจะเปิดด้วยตั๋วอย่างเดียวแล้วนะเออรูบี้ขอเก็บยาวๆแล้วนะครับ อ่าซึ่งพาสครับโอเคของหลายคนนะครับวันนี้อาจจะไปถึงตั๋ว กาชานะครับ อ้าวไอดีหลักทำไมมีแค่ห้าใบอ่ะแสดงว่ายังไม่ได้กดรับตรงนี้ โอเคเรียบร้อยอ่ะมาลุ้นกันครับ รูเดียสเท่านั้นที่เราต้องการอ่ะวันนี้คงจะได้เปิดนะครับเจ็ด ไอ ดี ไอ ดี ละห้าใบถึงสิบใบอ่ะเพราะว่าบาง ไอ ดี เนี่ยระบบพาสยังเก็บไม่ถึงนะ คือบางทีมันมีลืมนะครับ ลืมเก็บเก็บไม่ครบนะครับเก็บไม่ทันนะอ่าซึ่งนะครับ ภาพรวมอ่ะเดี๋ยวให้ไปดูนิดนึงโอ้โหขึ้นตัวนี้อีกแล้วอ่ะ หัวร้อนตลอดเลยนะครับไอดีหลักมาหน่อยเถอะโอ้จริงๆมาไอดีไหนก็ได้นะเพราะว่ากบพร้อมเลยนะครับที่จะปั้น max ครับ รูเดียสเท่านั้นรูเดียสเท่านั้น ออกมาเถอะนะรูเดียสฮึบโอ้โหไม่ใช่ตัวนี้นะครับ อ่าในส่วนของตรงนี้นะครับ อ่าตอนแรกผมก็งงว่าอ้าวทำไมปรับเป็นสามร้อยแล้วเมื่อวานเป็นหกร้อยครับปรากฏว่าวันจันทร์เท่านั้นนะอ่าวันจันทร์เท่านั้นนะครับที่แต้ม Ranger Point เนี่ยเขาจะคูณสองอ่ะนอกนั้นก็จะเป็นอ่าสามร้อยตามปกติครับส่วนตรงนี้อ่าทำคลิปไปแล้วนะครับคลิปแรกวันนี้ไปดูกันได้นะครับรายละเอียดนะครับแล้วก็กิจกรรมตอบคำถามครั้งที่สองนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะทำคลิปสุ่มกันนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างอ่าเพราะว่าถ้าเกิดเก็บแต้มพาสครับมาจนเต็มแล้วนะครับ เลเวลจากทับห้าร้อยเปลี่ยนเป็นทับหกร้อยนะพอเกินหกร้อยปุ๊บเนี่ยทุกๆสามสิบคะแนนครับก็จะมาสุ่มนี่หีบสุ่มโบนัสตรงนี้ครับสุ่มกันยาวๆเลยนะจนกว่าจะจบรอบซีซั่นนี้ครับก็อีกยี่สิบวันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี ต่อไปกันครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี สองนะครับเมื่อวานเปิดกาชาเจ็ด ไอ ดี นะครับ ไอ ดี สองเปิดได้อ่ะใครยังไม่ดูคลิปเมื่อวานไปดูนะว่าเปิดได้ตัวอะไรนะครับก็ยังอยากได้เพิ่มเติมนะวันนี้สิบใบเปิดต่อครับอ่าวันนี้คงได้เปิดกัน อ่าตัวกาชาสิบใบนะครับทั้งเจ็ด ไอ ดี นะ ก็ได้จากตัวเกมแจกมานะครับแล้วก็ พาสครับสิบใบครบเลยนะ โอ้โหไม่มาครับวันนี้ไม่มาแล้วนะ โอ้โหเดี๋ยวจะเหมือนกับหลายๆคนนะที่แบบว่าบทจะไม่ได้ก็ไม่ได้ครับบทจะได้ก็คือมาง่ายๆเลยนะเอาจริงๆนะรอบนี้นี่คือได้คือแบบว่าได้ตัวเอกเลยนะครับอยู่ที่ว่าจะเทไปทางเอลิสนะครับหรือว่ารูเดียสนะ โอ้โหไม่มาแล้วครับ ไอ ดี สองอ่ะผมขอไปเปิดเกียร์ด้วยแล้วกันนะเนื่องจากว่า ไอ ดี สองเนี่ยเปิดได้ Ranger เริ่มจะเยอะมากขึ้นแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมขอเปิดเกียร์นะครับซึ่งเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันมีอัตราการใช้ทักษะอีกครั้งนะครับก็คือการออก skill เบิลนั่นเองอ่ะขอเปิดหนึ่งที แล้วกันนะ อ่า ไอ ดี สองครับอยากได้เกียร์นะครับมาเสริมความแข็งแกร่งเออ Ranger นี่อาจจะแข็งแกร่งได้มากกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวตั๋วเนี่ยเปิดตามล่าหารูเดียสกันต่อไปนะ ส่วนเกียร์นะครับขอเถอะนะเอาเป็นเซตเกียร์เลียวนาร์ดก็เอาครับ ไอ ดี สองครับ คืออยากจะ boost ไอ ดี ขึ้นมานะครับให้มันแข็งแกร่งมากกว่านี้นะคือ ไอ ดี สองเนี่ยเกียร์ยังแบบว่า ง่อยกระลอกอยู่นะครับ คงเป็นอย่างนั้นต่อไปหรือเปล่าเนี่ย สักชิ้นเถอะนะเจ็ดดาวมาหน่อยโอ้โหขบวนการห้าดาว สงสัยจะดวงดีโอ้โหนี่ก๊อปปี้วางเลยอันนี้คือน่าเกลียดเหลือเกินนะครับ จบเรียบร้อย อ่ะไม่เป็นไรนะครับเปิดไม่ได้ก็ต้อง สู้กันต่อนะครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี สาม นะครับอยากได้มากนะรูเดียสก็ได้นะครับเอลิสก็ได้เพราะว่าผมมีสองพี่น้องสุดแสบคือ combo กับคู่นี้มันจะโหดมากนะครับเพราะว่าเพิ่มได้ หนึ่งพัน หน่วยเนี่ยรอบที่มันติดดีคือยังติดยิกยิกอยู่นะครับอาจากนั้นเนี่ยถ้าได้รูเดียสกับเอลิสมานะครับจะเป็น combo ที่โหดมาก เออแต่ต้องการรูเดียสเป็นหลักนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีรีวิวเลยนะ โอ้โหอยากได้เหลือเกินนะครับอ่ะไม่เป็นไรสู้ต่อไปมันต้องมีมันต้องมีจังหวะที่ออกมาไหมโอ้โหมาถึงก็โดนแจกใบเหลืองเลยครับ โอ้โห แดนเอ้ยยังไม่ได้พูดอะไรเยอะเลยนะ แค่ขอนะครับรูเดียสรูเดียสรูเดียส ขอแล้วนะให้สักตัวหนึ่งเถอะ จะได้ครบสักทีหนึ่งครับโคโรโบรอบนี้มาไหมฮึบ มาแล้วโอ้โห ขอได้จริง โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยครับ กราบขออภัยด้วยนะ คนที่แบบว่าใส่หูฟังคือหลายคนนะใส่หูฟังผมเข้าใจนะ เพราะว่าผมเคยโดนมาแล้วนะครับ มาจนได้ครับ โอ้โห สุดท้ายรูเดียสครับ ขอปุ๊บมาปั๊บ จังหวะซิทคอมจริงๆอ่ารอบนี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจครบเรียบร้อย โอเค ไอ ดี สามครับก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาอีกนิดนึง โอ้โห สบายแล้วนะครับอ่ะแต่เดี๋ยว ไอ ดี อื่นก็เปิดต่อนะ ไอ ดี อื่นผมเปิดต่อนะครับ เพราะว่าอ่าอยากได้นะครับอ่ะคราวนี้ ไอ ดี อื่นก็สบายๆแล้วนะครับ ก็คือรูเดียสก็ได้เอลิสก็ได้นะอ่ะยังมีคำถามอยู่เยอะนะครับว่าจะรูเดียสหรือเอลิสดีอ่าในกรณีที่ปั้น max ตัวแรกนะครับ ก็มันไม่มีอะไรตายตัวนะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทีมเราเนี่ยอ่ากำลังต้องการอะไรอ่าตัวธาตุอะไรนะครับ คือรูเดียสเนี่ยธาตุน้ำเนี่ยมันมีค่อนข้างจะเยอะอ่าแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันยืนค่อนข้างจะไกลนะครับ มันก็เลยอยู่นานครับ ติดความสามารถได้นาน เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือ skill สอง มันเป็นการ buff ป้องกันทีมครับ คือถ้าเกิดทีมมี combo ที่ค่อนข้างจะเจ๋งอยู่แล้วเนี่ยรูเดียสเนี่ยมันจะไปเสริมความโหดนะครับในความสามารถ hyper คือถ้าเกิดเป็นทีมที่แบบว่าค่อนข้างจะดีแล้วเนี่ยอย่าง ไอ ดี สาม ผมเนี่ยถามว่าอยากได้อะไร ไอ ดี สาม ผมอยากได้รูเดียสมากๆครับโอ้โหแล้วมาจริงนะ เออโอ้โหตัวกาชาอย่างที่บอกอย่าไปดูถูกนะ แต่ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ที่แบบว่าต้องการตัว damage ก่อนน่ะอ่าก็แนะนำเป็นเอลิสเพราะว่ามันเป็นอ่า damage ทะลุมตะมีการผลักนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นไฟไงบางทีอยู่ในลีกที่แบบว่าเจอธาตุน้ำเยอะก็จะมีปัญหานิดนึง เพราะว่า Ranger ยืนข้างหน้าด้วยจำเป็นจะต้องใส่เกียร์ดีๆนิดนึงนะครับอาฉะนั้นเนี่ยก็เลือกตามชอบนะ สุดท้ายก็แล้วแต่ทีมครับ อ่าผมสลับก่อนเลยครับ อ่าเพื่อที่จะเอานะครับกบดำ Ultra นะครับอ่าเดี๋ยวขอเช็คนิดนึง โอเค มีตัวรีวิวแล้ว เดี๋ยวรีวิว Ultra Max ก่อนนะครับอ่าเพราะว่า จะได้รู้นะครับว่า Ultra Max เนี่ยการใช้งานโอ้กบเยอะนี่ ไอ ดี นี้ครับก็อย่างที่บอกแหละสายฟรีครับ ไอ ดี สามก็เป็นสายฟรีนะสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเหมือนกันหมดครับสอง สาม สี่ ห้า หกโอเคเดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี ต่อไปดีกว่าครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี สี่ นะครับไม่ผิดหวังจริงๆเลยนะโอ้โหคือผมเนี่ยจริงๆจะยังไม่ได้ทำคลิปเปิดตั๋วกาชานี้นะเพราะว่ากะจะรอเพิ่มโอกาสมาใหม่นะครับคือเห็นว่าตัวเกมแจกมาเมื่อเช้าเนี่ยห้าใบแล้วมีน้องๆหลายคนเนี่ยเปิดได้รูเดียสกันเพียบเลยนะครับผมก็เลยแบบอ่ะรีบเปิดเลยดีกว่านะครับกลัวว่าตลาดจะวายนะครับสุดท้ายได้จริงๆโอ้โหสุดยอดโอเคจบเรียบร้อยครับโคโรโบรอบนี้นะครับ เออ ไอ ดี อื่นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าหลักๆคือผมต้องการตัวมารีวิวนะคือ ไอ ดี อื่นเปิดได้เพิ่มก็โอเคครับก็ถือว่าได้ตัว เจ๋งนะครับผมมองว่าเจ๋งนะอ่า skill ก็ประมาณหนึ่งนะครับหลักๆก็คือความสามารถ hyper นั่นเองนะครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี ห้า นะครับ ก็อะไรก็ได้แล้วนะถ้า ไอ ดี นี้เลือกได้เหรอ ก็อยากได้รูเดียสเหมือนกันนะ อ่าเพราะว่าเกียร์ น่าจะพอมีอยู่นะครับอ่ะแต่อะไรก็ได้ครับมาเถอะขอให้มาเถอะเอริสหรือลูเดียสนะครับ อ่า ไอ ดี นะครับ ห้าหกเจ็ด ก็จะเป็นตัวเสริมทีมแล้วล่ะ จัดมาหน่อยนะสักหน่อยโอ้โหเป็นลุยเจิดเดี๋ยวนะ ไอ ดี ห้าลุยเจิดมาสองตัวแล้วว่าโอ้โห อ่ะสมควรแล้วล่ะที่เขาเพิ่มโอกาสอยู่นะครับ โอ้โห ไอ ดี ห้านะครับลุยเจิดมาสองตัวแล้ว ไม่เอาละเยอะไปแล้วนะ โอ้โหเฮ้ยถือว่าโอ้โหออกเยอะนะครับคืออย่างที่บอกแหละว่าเห็นเขาเปิดกันได้เยอะนะครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี หกนะครับ สามกับห้ามาแล้วหกกับเจ็ดขอบ้างนะ โอ้โหหกนี่ก็มี จินจังนะครับจินจังเพิ่ม หนึ่งพัน นะครับชิโนบุเพิ่มสามร้อยครับขอเพิ่มห้าวิขอหยุดห้าวิอ่ะเอาหยุดห้าวิมาสักตัวนะครับอะไรก็ได้ ไอ ดี นี้อะไรก็ได้นะครับ อ่า damage น้ำมีชินจังแล้วนะครับอ่ะขอเอลิสแล้วกันนะมาไหมโอ้โห ยังไม่ได้ครับหัวกลมมาเลยทีเดียว โอ้พอได้ปุ๊บก็ผ่อนคลายแล้วครับหลังจากนั้นแค่ เปิดนะครับเปิดแค่หาตัวมาเสริมทีมเฉยๆนะอ่ะแต่อยากให้ได้อยากให้ได้บ้างคือหก ไอ ดี มันโอเคแล้วอะ มาไหม โอ้โหไม่มาครับ มา ไอ ดี เจ็ด ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะครับอ่าแม้ว่าชินจังนะครับผมจะมี damage น้ำเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็รีไว damage ไฟเดิมอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดเปิดได้รูเดียสครับอ่าเป็นตัวน้ำครับแล้วก็เอลิสตัวไฟผมก็จับปั้น max แน่นอนนะครับ ทางที่ดีให้มาก่อน นะ โอ้โหแต่ถือว่าสบายใจแล้วครับรอบนี้เปิดได้ครบทุกตัวแล้วนะครับ เออแล้วเปิดได้ไวด้วยนะจะได้ไม่รอนานฮึบฮึบอะไรโอ้โหอ่ะตัวนี้ถือว่าใช้ดีนะตัวนี้ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ อ่าถ้าเกิดใช้ combo ความสามารถเนี่ยก็ต้อง max ครับแล้วก็มีเกียร์ดีนิดนึงเหมาะสำหรับคนที่มีตัวเยอะๆแล้วนะครับอ่าไม่ใช่ว่าแบบอ่าเพิ่งปั้นใหม่เนี่ยไปปั้นตัวใหม่ๆโหดๆดีกว่า นะครับจะใช้งานได้ดีกว่านะครับคือมันจะแบกทีมอะให้เหนือกว่าชาวบ้านนะครับสุดท้ายโอ้โห ทำไมปิดแบบนี้ล่ะพี่เอ้ย ไม่รู้จะพูดไงเลยนะครับอ่ะวันนี้ใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะครับจริงๆนะผมต้องขอบคุณน้องๆนะเพราะว่าตัวเกมแจกตั๋วกาชาห้าใบนะครับหลังเปิดเซิร์ฟมาเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะมากครับว่าเฮ้ยพี่ทำไมมาแจกเยอะจังผมก็เลยแบบว่าตาลีตะเลือกรีบทำคลิปนี้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะขอบคุณทุกคนนะครับที่มาคอมเมนต์บอกนะครับก็ถือว่าเหมือนเป็นช่วงปล่อยของอ่ะแต่ก็ตามโชคอยู่ดีนะอ่ะบางทีใครก็อาจจะโชคดีเปิดได้ครับบางคนก็จะเปิดไม่ได้นะครับก็สุดท้ายขอให้โชคดีแล้วกันนะเออให้ได้ตัวที่ต้องการนะจะได้เล่นสนุกสนุกกันไปยาวๆนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวมีรีวิวแน่นอนครับรูเดียสครับ Ultra Max ก่อนแล้วก็ Hyper Max ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นคลิปทดสอบคลิป Battle ต่างๆนะครับอันนี้รอติดตามกันได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ